สวัสดีนักเรียนนักศึกษาครับ วันนี้เดี๋ยว เราจะมาดูในส่วนของการแก้ไขเทมเพลตนะครับ เพื่อให้มีความเป็นเอกลักษณ์ มีความเป็นส่วนตัวนะครับ สามารถปรับแก้เพื่อให้เป็นลักษณะของเทมเพลตที่ใช้ในการเขียนในส่วนของภาพ drawing ในส่วนของชิ้นงานที่เราได้เขียน part ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ขั้นตอนนะครับเราก็จะไปในส่วนของการ new นะครับ new เสร็จแล้ววันนี้เราจะมาในส่วนของการ drawing นะครับ ก็คือการเขียนภาพฉายนั่นเอง กดโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะอ้างอิงจากในส่วนของเทมเพลตที่เขามีไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทมเพลตที่เขา ทาง Solid Work เขาทำไว้ให้นะครับ ก็เป็นรูปแบบต่างๆนะครับ ตาม preview ด้านขวา แล้วก็ดูนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เหมาะสมตามการใช้งาน ก็ตามขนาดนะครับ ตั้งแต่ A0 ถึง A4 ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ วันนี้ครูจะใช้ในส่วนของA4 นะครับ ในแบบ Landscape นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการปรับแต่งแก้ไขนะครับ เพื่อให้เป็นลักษณะของเทมเพลตของเราเอง กดโอเคลงไปครับ หน้าตาในส่วนของเทมเพลตที่เราเลือกมานะครับ เป็นลักษณะของกระดาษ A4 ในส่วนของ Landscape หรือแนวนอน ในที่นี้เราจะ ปรับแก้นะครับ โดยทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วเลือก Edit Sheet Format นะครับ Edit Sheet Format คลิกเข้าไป ก็จะมาในส่วนของตารางนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Title Box นะครับ ที่ใช้ในการบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่นในส่วนของชื่อชิ้นงาน ชื่อในส่วนของ Material วัสดุนะครับ แล้วก็ Title ก็คือหัวข้อเป็นหัวข้อชิ้นงานแบบไหนนะครับ Drawing โดยใครนะครับ มีชื่อ มีลายเซ็น มีวันที่ลงนะครับ ใช้ในการลงชื่อ เช็คแบบงานโดยใครนะครับ Approve ก็คือในส่วนของอนุมัติแบบงานนะครับ ก็ สามารถลงตรงนี้ได้ แต่วันนี้ครูจะสอนในเรื่องของการปรับแต่งปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของเทมเพลตที่เราใช้ในการ เขียนภาพฉายใน drawing นะครับ ว่าสามารถปรับแต่งยังไงได้บ้าง เพื่อให้ ไม่ซ้ำกับของเขาแล้วกันนะครับทีนี้ครูก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดีกว่า เราจะได้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ขั้นตอนแรก ครูอยากเปลี่ยนในส่วนของโลโก้นะครับ เอาโลโก้เข้ามาใส่นะครับ จะมีวิธีการใส่อย่างนี้นะครับ เราก็สมมติว่าครูต้องการโลโก้ใส่ตำแหน่งนี้ครูคลิกตรงนี้ก่อนนะครับทำการ delete ในส่วนของ ข้อความตรงนี้ออกนะครับ กดบนแป้นพิมพ์กด delete ได้เลย นะครับ แล้วให้เราไปที่ในส่วนของ insert เลือกในส่วนของ picture นะครับ รูปในวันนี้นะครับครูขอใช้ในส่วนของ นี่เอ่ยนะครับ ในส่วนของ Google Classroom เนื่องจากว่าเราเรียนออนไลน์อันนี้ ก็โหลดเข้ามานะครับ insert เข้ามา แล้วเราก็ทำการลดขนาดลงนะครับ ให้เหมาะสมกับในส่วนของช่องที่เรามีนะครับ ลดขนาดลงให้เหมาะสมกับช่องที่เรามี ประมาณนี้ ก็จัดตำแหน่งได้นะครับก็ใช้เมาส์ลากนี่ครับลากเปลี่ยนตำแหน่งได้หมดเลย นะครับ โอเค ต้องการให้อยู่ตรงนี้เราก็ทำการกดตกลงครับ นี่เราก็ได้ในส่วนของโลโก้มาแล้วต่อมาครูจะเปลี่ยนตรงนี้ออกนะครับเปลี่ยนให้เป็นลักษณะของคำว่าหัวข้อนะครับเปลี่ยนให้เป็นหัวข้อเป็นภาษาไทยนะครับหัวข้อ พิมพ์เข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็แก้ไขเลยนะครับหัวข้อ ถ้าเราใช้ฟอนต์ตัวเดิมที่เขาเตรียมไว้ให้เราเห็นว่าในส่วนของตัวหนังสือมันจะมีช่วงของช่องไฟที่มันห่างเกินไป อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวหนังสือได้นะครับปรับเปลี่ยนตัวหนังสือก็กดเลือกตรงนี้ครับอย่างเช่นวันนี้ครูจะใช้ในส่วนของฟอนต์ไทยสารบัญนะครับไทยสารบัญ PSK ครูก็เลือกออกมา เสร็จแล้วทำการเปลี่ยนขนาดความโตของตัวหนังสือเปลี่ยนเป็น12นะครับ12ก็สามารถปรับได้เป็นแบบเอียงหรือแบบตรงเหมือนเดิมมีขีดเส้นใต้หรือไม่มีขีดแล้วก็ในส่วนของตัวหนาได้นะครับเช่นเดียวกับในส่วนของการเขียนทั่วไปนั่นแหละนะครับในส่วนของโปรแกรม Word หัวข้อ ทีนี้หัวข้อในนี้เป็นอะไรตรงนี้ครูปรับแก้นะครับเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ให้เป็นลักษณะของ การเรียนออนไลน์นะครับก็จะพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทย เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ก่อนก็ได้แล้วค่อยที่จะพิมพ์ทีหลังก็ได้นะครับเปลี่ยนฟอนต์ก่อน การ เรียน ออนไลน์นะครับ เพิ่มเติมยังไงเราก็ครอบนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนขนาดเป็น12แล้วก็กดให้มันเป็นตัวหนานะครับครูต้องการให้มันเห็นชัดเจน ไม่เหมาะสมกับขนาดทำยังไงครับดับเบิลคลิกอีกเปลี่ยนฟอนต์อีก เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นนะครับโอเคเห็นชัดเจนเลยทีนี้ ต่อมาตรงนี้ครูจะเปลี่ยนให้เป็นคำว่าวิชา ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปพิมพ์วิชา นะครับ ในที่นี้เราอ้างอิงจากเทมเพลตที่เขามีไว้ให้นะครับครูก็จะแก้ไขตามตรงนี้มันก็จะทำให้เราแก้ไขได้รวดเร็วนะครับไม่ต้องมานั่งสร้างในส่วนของตัวช่อง title ใหม่นะครับก็จะทำให้เราสามารถ ปรับแก้ได้รวดเร็วนะครับปรับแก้ได้รวดเร็ว วิชา เปลี่ยนความหนาครับเป็น12เอาให้เท่าฝั่งนี้12เหมือนกันนะครับ12ครูก็ใส่ในส่วนของ ตรงนี้ด้วย ลากมาตรงกลางแล้วกันนะครับ เพิ่มหน่อยจะได้เหมาะสมกับช่อง โอเค ดูดี กำลังพอดีนะครับ ต่อมาตรงนี้ครู ใส่อะไรดี ใส่เป็นรหัสวิชาแล้วกันนะครับรหัสวิชา ก็พิมพ์รหัสวิชาเข้าไปนะครับ รหัสวิชาที่เราเรียนนะครับวิชานี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนฟอนต์ก่อน ไปที่ไทยสารบัญนะครับ เพิ่มความหนาให้เป็น12โอเค ขยับให้อยู่กึ่งกลางแล้วกันครับ ช่องฝั่งนี้ครูก็จะใส่ตัวเลขรหัสวิชา วิชานี้รหัสวิชา2102นะครับขีด2002ก็พิมพ์เข้าไปนะครับก็ปรับแก้ในส่วนของตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือที่เราต้องการพิมพ์เข้าไป เป็น12ใส่ความหนาโอ้ยไม่ครบ ครอบไม่หมดนะครับเราก็ต้องครอบให้หมดนะครับในการเปลี่ยนตัวหนังสือ โอเค ต่อมาช่องตรงนี้ทำยังไงเอ่ย แล้วก็ดูนะครับว่าเขามีในส่วนของตัวหนังสือไว้ให้ไหมนะครับ มีส่วนของตัวหนังสือไว้ให้ไหมถ้าไม่มีเราก็ใช้ในส่วนของการโน้ตเอานะครับโน้ตเข้าไป กดโน้ตตรงนี้นะครับแล้วก็ คลิกแล้วเราก็พิมพ์เข้าไป วิชานะครับวิชานี้ก็วิชาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็พิมพ์ลงไปเลยครับเขียน แบบ ด้วยโปรแกรม คอมพิวเตอร์ โอเค ปรับฟอนต์นะครับ ไทยสารบัญ เหมือนเดิมนะครับ สัก14แล้วกันโอเค ไม่ใช่ โอเค ก็ขยับมาครับ ถ้าช่องเขามีไว้ให้แต่ไม่มีในส่วนของตัวหนังสือก็ให้เราใช้โน้ตเหมือนเมื่อกี้นะครับใช้โน้ตก็เราสามารถจับลงตรงไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการ ก็คลิกลงไปแล้วก็พิมพ์เหมือนตอนที่ครูเขียนเมื่อกี้นะครับในส่วนของการเขียนแบบ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คือวิชาของเรา ต่อมาในส่วนตรงนี้ครูจะเปลี่ยนให้เป็น เรื่องในวันนี้นะครับก็คือหัวข้อเรื่องอะไรนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเรื่อง ครอบไม่หมด โอเคครอบให้หมดนะครับก่อนที่จะทำการเปลี่ยน จะได้เปลี่ยนทีเดียว วันนี้จริงๆแล้วครูต้องการให้เราสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปปรับแก้ในส่วนของเทมเพลตได้ ซึ่งเราสามารถปรับแก้ให้เป็นลักษณะของ งานเขียนแบบวิศวกรรมได้นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นโลโก้ของบริษัทของเรานะครับเปลี่ยนเป็นหัวข้อชิ้นงานชื่องานอะไรเราก็ปรับแต่งได้นะครับตามตำแหน่งเดี๋ยวนี้ครูใช้อ้างอิงในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับก็ขออนุญาตใช้ในส่วนของหัวข้อที่เป็นลักษณะของการสร้างเทมเพลตเพื่อที่จะใช้ในการเรียนออนไลน์แล้วกันนะครับ เรื่องอะไร เรื่องการสร้างเทมเพลตนะครับก็พิมพ์เข้าไปการสร้างเทมเพลต การสร้างเทมเพลตโอเค จริงๆเราก็ไม่ได้สร้างใหม่นะครับเราใช้ในลักษณะของการ edit แก้ไขจากเทมเพลตที่เป็นเทมเพลตมาตรฐานของ Solid Works ที่เขาทำไว้ให้นะครับก็ เพื่อเป็นการลดเวลาในการสร้างเทมเพลตด้วยนะครับก็จะทำให้เราสามารถ ทำได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการสร้างใหม่ทั้งหมดเราก็คลิกขวา delete ในส่วนของ ตรงนี้ออกให้หมดนะครับกด delete มันก็จะไปหมดเลยก็จะเป็นลักษณะกระดาษเปล่าเราก็จะต้องมาสร้างในส่วนของช่องแต่ละช่องใหม่ นะมันก็จะเสียเวลาไปอีกนะครับ ต่อมา ตรงไหนอีกตรงไหนอีก เราจะแก้ให้หมดเลยตรงนี้นะครับก็ เป็นชื่อชิ้นงานละครับหมายเลขชิ้นงาน เป็นชิ้นงานที่ เท่าไหร่ ก็ ขยับก่อน ประมาณนี้ มันสามารถยืดหดได้นะครับในส่วนของ ช่องตัวหนังสือนะครับในส่วนของโน้ต เปลี่ยนฟอนต์ไปครับ ไทยสารบัญ ที่12ความหนายืดออกมาหน่อย ให้เหมาะสมกับตำแหน่งนะครับ ชิ้นงานที่เท่าไหร่ ก็ดับเบิลคลิกไปก็แก้ไขเป็นชิ้นงานที่1นะครับในเรื่องของการสร้างเทมเพลต เป็นชิ้นงานที่1แล้วก็เขียนหมายเลข1ไว้ก็ได้นะครับแค่นี้ก็ได้นะครับ ก็ ในส่วนของตัวเลขแล้วก็ปรับฟอนต์เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะให้เป็นลักษณะแนวเดียวกันนะครับก็ใช้ฟอนต์ในส่วนของไทยสารบัญทั้งหมด นะครับ ต่อมาปรับแก้ตรงไหนอีกนะครับเราก็ปรับแก้ตรงนี้เป็นชื่อแล้วกัน เปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยนะครับอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับในเรื่องของการปรับแก้ในส่วนต่างๆจริงๆแล้วเราสามารถใช้ในส่วนของภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้แต่ต้องใช้โดยที่รู้ว่าในส่วนตรงนั้นมันความหมายคืออะไรนะครับไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าใช้พอเรามาลงในส่วนของข้อมูลเนี่ย ไม่ถูกต้องมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับกับการที่คนที่อ่านแบบของคุณแล้ว เอาไปดูแล้วมันไม่เข้าใจก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายเซ็นนะครับ signature ในภาษาอังกฤษคือลายเซ็น ในภาษาไทยนะครับ signature โอเคฟอนต์ กี่เท่าไหร่ จะให้มันเท่ากันทั้งหมดนะครับ เป็น9มิลนะครับ9มิล โอเคสวยงาม จะขยับให้ตรงช่องนะครับ ตรงนี้ เดทนะครับก็คือในส่วนของวันที่ แล้วก็แก้ไขไป ตัวหนา พยายามใช้ตัวหนาเพื่อที่จะให้ มันเห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจน อันนี้เป็นผู้เขียนนะครับผู้เขียนคือใครผู้เขียนนี้ก็คือผู้เขียนแบบนั่นเองในแบบนี้คือใครก็สามารถลงชื่อได้นะครับลงชื่อได้ แก้ไข ต่อมาตรงนี้เป็นผู้ตรวจนะครับ ผู้ตรวจ ในที่นี้คือผู้ตรวจสอบในส่วนของแบบงานนะครับหลังจากปริ้นออกมา ส่วนตรงนี้ย่อมาจาก Approve นะครับหรือผู้อนุมัติแบบนะครับอนุมัติแบบที่เราทำการเขียนออกไป ผู้อนุมัติ ก็ปรับเปลี่ยนประมาณนี้อย่างเช่นตรงนี้ผู้เขียนเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปรู้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นครูก็เขียนชื่อครูเองนะครับชัยพฤกษ์ ไม่หมด ครอบให้หมดนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวเดียวกันทั้งหมด โอเค ต่อมาผู้ตรวจ สมมุติว่าครูให้ท่านอาจารย์ พุทธิพงศ์ตรวจนะครับ อาจารย์พุทธิพงศ์ตรวจ ก็ใส่ชื่อไว้ให้ท่านนะครับแล้วก็เวลาท่านตรวจก็จะทำการเซ็นชื่อด้านหลังนะครับในส่วนของช่องลายเซ็นก็เป็นการตรวจสอบ ก็ผู้อนุมัตินะก็ให้ ท่านอาจารย์ พรรษาแล้วกันนะครับ เป็นผู้อนุมัติแบบงานที่ใช้ ในการผลิตชิ้นส่วนหรือจะเป็นลักษณะของการเขียนแบบออกแบบทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องมีผู้เขียนผู้ตรวจสอบแล้วก็ผู้อนุมัติก็เป็น drawing นะครับเป็นผู้ draw ก็คือเขียนแบบ ในส่วนของเช็คก็คือผู้ตรวจสอบแล้วก็ approve ก็คือผู้อนุมัตินะครับเขาก็จะเซ็นชื่อแล้วก็ลงวันที่นะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ แก้ไขอีกนะครับก็จะเป็น วัสดุนะครับว่าในแบบงานเนี่ย part นี้ที่เราทำการ เขียนภาพฉายออกมาเนี่ยเป็นลักษณะของ ชนิดของวัสดุอะไรเราก็ใส่วัสดุ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อที่จะมันง่ายต่อการเข้าใจ แล้วก็ให้พวกเราเข้าใจด้วยนะครับ จริงๆครูก็ใช้แต่ตัวภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อให้พวกเราเข้าใจนะครับว่าความหมายมันเป็นอะไรนะครับ ในส่วนของ material คืออะไรจริงๆตัวเนี้ย มันสามารถดึงจากในส่วนของตัว part ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเขียนใหม่ก็ได้ แต่วันนี้ครูไม่ได้ดึงในส่วนของตัว part ออกมานะครับ ก็เป็นการแก้เฉพาะตัวเทมเพลตครูก็ใช้ลักษณะของการพิมพ์ทับใหม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับเหล็กกล้าคาร์บอนเหล็กกล้าคาร์บอน เหล็กกล้าคาร์บอน ก็พิมพ์ไป แต่ในลักษณะของ Solid Works มันไม่สามารถให้เป็นภาษาไทยได้นะครับครูก็เลย ไม่เอาตัวอย่างของเขานะครับ ก็ใช้ลักษณะของการพิมพ์ใหม่เอาละกันนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจด้วย วัสดุเหล็กกล้าคาร์บอน ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หลังจากการแก้ไขเราก็สามารถ Import ในส่วนของ ชิ้นงานออกมาได้นะครับ เราก็ทำการกด Exit เพื่อที่จะดูในส่วนของเทมเพลตของเราวันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ มีหัวข้อ มีวิชาอะไรนะครับรหัสวิชา ก็เรื่องอะไรนะครับ ชิ้นงานที่เท่าไหร่ วัสดุเป็นอะไรนะครับ ชื่อผู้เขียนนะครับ ผู้ตรวจ ผู้อนุมัติ ถ้ามันเล็กแบบนี้เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขใหม่ได้ ก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งก็ Edit Sheet Format ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปลี่ยนขนาดให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็น ทำไมมันไม่สมประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ สัก8พอโอเค ผู้ตรวจก็เช่นกัน ประมาณ8มิล ผู้อนุมัติ8มิล ชื่อผู้ตรวจชื่อผู้เขียนนะครับ ก็แก้ไขให้มันเห็นชัดเจนในส่วนของ การที่เราปริ้นออกมานะครับ เนื่องจากว่าขนาดกระดาษ A4 พอปริ้นออกมามันก็ตัวหนังสือมันก็จะเล็กนะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก เนื่องจากว่าเทมเพลตมันจะอยู่มุมขวานะครับ จากที่เราแก้ไขในส่วนของเทมเพลตที่เป็นมาตรฐานของเขานะครับ ก็ ขยับนะครับให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งของช่องนะครับ ก็ซูมเข้าไปขยับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็กด exit โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของการแก้ไขเทมเพลตนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของการลักษณะของการเริ่มที่จะเขียนภาพฉายในส่วนของ drawing ยังไงก็เดี๋ยวไว้เป็นอีกส่วนของคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการแก้ไขหรือการสร้างเทมเพลตเพื่อให้เราเข้าใจในส่วนของส่วนประกอบของเทมเพลตแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ